สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวเวียดนามโดยไปกับทัวร์นะครับ เราจะเดินทางไปกับโดยสายการบินแอร์เอเชียกัน อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบในสนามบินนะครับ พอดีว่าผมเห็นเขาจัดซุ้มประตูคล้ายๆ เหมือนว่าประตูวัดเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถ่ายมา ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงที่หน้าจอก็จะโชว์ flight ขาออกในสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปต่อแถวนะครับ เพื่อตรวจพาสปอร์ต จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนก็ต่อแถวเพื่อรอตรวจพาสปอร์ตอยู่นะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงจุดตรวจพาสปอร์ตแล้วนะครับ นี่เราจะเห็นว่าตาราง flight สำหรับขาออกในสนามบินดอนเมืองก็เยอะอยู่นะ หลังจากเราตรวจพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินไปที่ gate เพื่อหาที่นั่งรอสำหรับขึ้นเครื่องนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยไปขึ้นเครื่องกันแล้วเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ประตูทางออก เพื่อที่จะไปหาที่นั่งสำหรับรอขึ้นเครื่อง อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่นั่งรอสำหรับขึ้นเครื่อง ทริปนี้นะครับผมไปกับคุณพ่อโดยไปเวียดนามกลาง เราจะไปที่เมืองดานังนะครับ 3 วัน 2 คืน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนขึ้นเครื่องบินกันเลยนะฮะ ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ภายในเครื่องบินแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างในเนาะ เราพร้อมที่จะเตรียมโบยบินไปเวียดนามกันแล้ว ภาพที่เห็นตอนนี้นะครับ ข้างนอกก็คือเมืองดูเล็กไปเลย ตึกดูเล็กจิ๋วไปเลยนะครับ ตอนขึ้นเครื่อง โอ้ยเครื่องบินยกระดับแล้วนะฮะ อุ้ย ตอนนี้ก้อนเมฆสวยมากครับทุกคน ข้างนอกคือสวยมาก เป็นท้องฟ้าแบบสีสวย แบบฟ้าเลย แล้วก็เห็นปีกเครื่องบินด้วย มีก้อนเมฆด้วย สวยสวย โอ้สวยมากเลยอะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงสนามบินของเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อยู่ที่เมืองดานังเวียดนามกลางแล้วนะครับ เราจะไปขึ้นรถบัสที่ทางทัวร์เขาเตรียมมาให้นะครับ เพื่อเอาสัมภาระไปเก็บที่โรงแรม เดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถบัสก่อนนะครับทุกคน จะเอาสัมภาระไปเก็บที่โรงแรมกัน ตอนที่กำลังขึ้นรถผมไม่ได้อัดไว้นะครับ ก็เลย ถ่ายเป็นภาพไว้ งั้นก็เอามาแปะให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่ตลาด ที่เขาว่ากันว่ามีสินค้าคล้ายกับบ้านเราเลย คือเหมือนกับโรงเกลือมาก ตลาดนี้มีชื่อว่าดองบานะครับ จะเป็นยังไง รอดูได้เลยครับทุกคน ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดดองบาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยผมอาจจะตัดเสียงทิ้งนะ เพราะว่าแบบเสียงบรรยากาศมันดังเกินไปก็อาจจะใช้วิธีพากย์แทน สินค้าข้างในนะครับ คล้ายๆโรงเกลือบ้านเราเลยครับทุกคน แต่ว่ามันเป็นของเบตเตอร์เลตนะฮะ พวกหม้อข้าวอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าแบบกระทะอะไรเงี้ย โซนนี้เป็นโซนรองเท้านะครับ จะเห็นได้ว่ารองเท้าเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกด้วย อันนี้เป็นโซนเครื่องใช้ นะครับ ในห้องครัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นรองเท้าแบบรองเท้าเยอะมากทุกคน โซนรองเท้าเยอะมากแบบ แล้วของก๊อปเกรด A อะไรเงี้ยแบบเกรด B ก็เยอะด้วยเหมือนกัน มาตอนนี้ก็เป็นทางแยกนะครับ ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทางไหนดี ก็น่าจะไปทางขวานะฮะ เพราะว่าทางซ้ายคงไม่มีอะไรแล้วแหละ ข้างหน้าที่ตั้งวางเป็นแถวนี่คือจะเห็นว่ามันเป็นขนมนะครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าขนมอะไร แต่ว่ามันวางแบบหลายสีมาก ซ้ายมือนี่คือร้านอาหารนะครับ เขาจะขายพวกแบบคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหรือว่า ข้าว แต่ผมไม่รู้ว่าเขาขายข้าวอะไรไง ก็โซนนี้เป็นโซนของกินนะครับ อันนี้คือทางลัดมาอีกทางเนาะ หลังจากที่เราเดินมาลัดไปทางขวาเมื่อกี้แล้วก็เดินลัดมาอีกทาง ฝั่งนี้จะเป็นของกินหมดเลยนะครับ เป็นแบบขายผลไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าฝั่งซ้ายก็อาจจะมีแบบว่าขายเบตเตอร์เลตหน่อยๆเนาะ ผลไม้หมดเลยอะ ฝั่งซ้ายขายพวกเบตเตอร์เลตอะไรเงี้ย ที่เห็นบ่อยก็มีส้ม มีทุเรียน แอปเปิลอะไรเงี้ยนะครับ บรรยากาศข้างในถือว่าคึกคืนอยู่นะครับ แบบไม่ได้เงียบเหงาอะไรขนาดนั้นเนาะ คนก็เดินพลุกพล่านอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจเกือบจะทั่วตลาดแล้วอะ ผมว่าเดินไปอีกสักหน่อยก็น่าจะดีเนาะ เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนเรื่อยๆแล้วกัน จะเห็นว่ามันมีร้านขายเครื่องประดับด้วยนะครับ พวกนาฬิกาอะไรเงี้ย ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายทองนะครับ ทองขายแบบเรียงยาวไปหมดเลย แต่แบบมันเป็นทองนะครับ มีเครื่องประดับต้มหูอะไรอย่างเงี้ยด้วย กำไลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เราออกมานั่งแพลอยน้ำในแม่น้ำนะ คือ มันเป็นแพคล้ายๆเรือเลยอะแบบเรือสิงโต ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสิงโตหรือเปล่า แต่ว่าคล้ายๆสิงโตนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย ว่าแบบมันจะสนุกมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้นะครับ ผมก็มากับคุณพ่อ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย จะเห็นได้ว่าจะมีเขาเล่นเครื่องดนตรีนะครับ เป็นของเวียดนาม แล้วก็มีนักร้องร้องเพลงเนาะ เพลงที่เขาร้องนี่คือเพลงลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ฟังกัน โอเคครับทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะ อันนี้ผมก็แค่หยิบมาแค่ส่วนหนึ่งของการแสดงทั้งหมดบนเรือนะครับ ที่ผมถ่ายตอนนี้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนว่ามันเป็นเรือหรือว่าแพกลางน้ำนะฮะ แบบแสงมันสวยก็เลยแบบอยากเก็บภาพดีๆไว้อะไรอย่างเงี้ย เป็นสีรุ้งนะเปลี่ยนสีได้ตามสีเนาะ ฝั่งนั้นจะเป็นสะพานนะครับ สะพานก็แบบ เปลี่ยนสีนะฮะ เป็นเรนโบว์เลยอะคือสวยมาก สวยงามมาก วิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนสวยมาก เอ้ยโยเรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรม 5 ดาวมูนไลท์
แน่นอนนะ
เราอยู่ที่ไหนครับ
มูนไลท์ไงเว้นะแอดเวียดนาม
อยู่เว้นะครับเวียดนาม เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องกันเลย ที่นอนเป็นไง ที่นอนกว้างมากเลยนะ โดยจะมีเตียงคู่1เตียง แล้วก็เตียงเดี่ยว1เตียงนะครับ ห้องใหญ่มาก แอร์ตัวหนึ่งนะ แอร์ตัวหนึ่งครับ ไฟสว่างมากทุกคน ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะแล้วก็กระจก มีโคมไฟด้วยเนาะ ใช้สำหรับแต่งตัวเซ็ตผมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่ข้างๆเตียงเดี่ยวเนาะ
ได้อยู่
ทีวี
เอ๊ะเหมือนมีตู้เซฟให้ด้วยนะ
เฮ้ยเขามีตู้เซฟให้ด้วยในตู้ไม้แขวนเสื้อนะ เราไม่มี อันนี้เหรอ ผ้าเช็ดตัวเหรอ
เอาแวะเข้าไปดูในห้องน้ำสิครับมี
ไปห้องน้ำกันเลย อุ้ยห้องน้ำ แสงไฟสวยมาก นี่ครับ ผ้าเช็ดตัว ห้องน้ำอ่าฮะ นี่ ในห้องน้ำนะครับ จะมีผ้า อยู่3ผืนนะครับ แล้วก็ แปรงฟันนะ แปรงฟันสบู่ยาสีฟันให้นะครับ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย มี cotton bud ด้วยนะทุกคน อ๋อนี่ไงหวี เห็นไหม นี่นะหวี มีโซฟาให้นั่งนะทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บกระเป๋าก่อนนะ สำหรับวันแรกก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวันที่2กันเลยไป ไปกันเลยครับทุกคน